คำเตือน รายการนี้เป็นรายการรีวิวสินค้าและอธิบายเครื่องมือช่างของแบรนด์ Milwaukee โดยเฉพาะ โดยรูปแบบสไตล์ของฉบับร้านมิลนนท์อาจมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรืออธิบายเครื่องมือบางตัวไม่ละเอียด ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ มิลนนท์ The Detail นะครับ ผมวุฒิช่างลือ
ครับผมนะครับมีนช่างแก้ครับ
ก็หลาย ๆ ท่านนะครับที่ใช้ตัวแท่นเลื่อยอยู่นะครับผมของ Milwaukee นะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับผมที่ตัวอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
ใช่
เกิดคำถามขึ้นว่า เอ๊ะไอตัวนี้
อืม
รู้แหละว่ามันคือตัวที่ใช้สำหรับต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
อืม
แต่ ปัญหาเกิดขึ้นคือว่าแล้วมันต่อยังไงล่ะครับ ลองต่อแล้วต่อก็ไม่ได้ ก็หลาย ๆ ท่านก็มีคำถามทิ้งเข้ามานะครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า ไอตัวเครื่องนี้สามารถใช้ร่วมกับเครื่องดูดฝุ่นรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ในของ
ใช่
Milwaukee ของเราทั้งหมดนะครับตระกูลมิวทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ว่า
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับว่า
ครับ
เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็จะเห็นที่ผมสะพายหลังอยู่เนี่ยครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวไหนครับพี่มีนช่วยบอกหน่อย
ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ combo นะครับก็คือรุ่น M18 นะครับ FBPV นะครับรุ่นนี้นะครับก็มีหมวดนะครับการปรับนะครับให้2หมวดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหมวดนะครับดูดธรรมดาครับกับหมวดดูดไซโคลนได้นะครับ เดี๋ยวก่อนมาว่าเครื่องดูดฝุ่นครับเรามาดูตัวท่านเลือกก่อนครับพี่ๆนะครับหลายคนนะครับที่อยากจะใช้ Milwaukee นะครับเป็น เครื่องใช้นะครับเอาไว้ทำงานนะครับเกี่ยวกับช่างนะครับหรือว่าอยู่กับบ้านนะครับตัวนี้ครับรุ่น M18 นะครับ FTS นะครับ210นะครับตัวท่านเลื่อยตัวนี้นะครับ ก็ในกล่องนะครับถ้าเราประกอบเสร็จแล้วจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ จะมีตัวต่อนะครับให้ด้วยนะครับเอาไว้ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องดูดฝุ่นสะพายหลังตัวนี้ครับมันต่อยังไงนะครับและการใช้งานยังไงพี่วุฒิ
ครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวนี้นะครับ อย่างที่พี่มีนบอกไปแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็น
ครับ
18 คอมโบนะครับ ที่จะมาพร้อมสายนะครับ ซึ่งเป็นสายที่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ง่ายครับ ตัวนี้ง่ายเลยครับ
ทำไงพี่
ก็คือเรามีสายนะครับผมเราเสียบเข้าไปเลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นยางมันจะล็อก มันจะบีบพอดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ง่ายที่สุด
คือ
สำหรับใช้งานนะครับ
คือผมขยายความก่อนนะครับว่าทำไมมันต่อได้นะครับตัวนี้นะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับจะมีมาให้นะครับตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับเครื่องดูดฝุ่นของ Milwaukee นะครับรุ่นนี้นะสะพายหลังนะครับก็มีมาให้ครับ
เปิดกล่องต่อได้เล่ย
เรา ใช ครับใส่เข้าไปเลยนะครับปุ๊บ
ครับ
มันก็ทำงานแล้วนะครับ
ครับก็ลองเปิดดูนะครับ
มาเปิดเลย
นี่ครับ ตัวนี้จะต่อได้เลยนะครับสำหรับ
มันมี 2เบอร์เนี่ยพี่
ครับอันนี้ผมเปิดเบอร์2ไว้นะครับ
พอทำงานไปปุ๊บก็รู้ตรงนี้นะครับปึ๊บ อีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้จะเหมาะสำหรับหน้างานข้างนอกนะครับ ที่เราเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มันสะพายหลังเดี๋ยวเขาปิดกันนะครับ เสียงรบกวน
มันยืดได้เท่าไหร่พี่สายตัวนี้
สายตัวนี้
ครับยืดได้เท่าไหร่ถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยลูกยืดได้เท่าไหร่เอ่ย
ก็ครับ
โอ้ยาวอยู่เมตรกว่า
เมตรกว่าๆนะครับ ที่ยืดได้ ที่เรายืดออกมาเมตรกว่าๆนะครับ และที่สำคัญคือสายก็สามารถถอดเก็บได้ตลอดนะครับผม แล้วก็ อีกเสน่ห์ของเขาก็คือเป็นรุ่นสะพายหลังสามารถที่จะไปหน้างานก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับผม
ใช่ แต่ที่ผมสังเกตได้เลย เครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ยสายนะครับผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่นะ
ครับ
ใหญ่กว่าเป็นพิเศษนะครับใช่ใหญ่กว่าเป็นพิเศษที่ผมสังเกตได้นะครับ
ใหญ่เป็นพิเศษ
แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราดูดไปแล้วนะฝุ่นมันเต็มก็มันก็จะเหมือนกานะพูดถึงนะเราก็จะทิ้งได้เลยนะเห็นไหมครับ
ใช่ สามารถเทได้ตลอดครับ
อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ข้างในนะครับเราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับเททิ้งนะครับหรือว่าเราจะ ล้างนะ
ล้างเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับแต่ฟิลเตอร์ล้างไม่ได้นะครับฟิลเตอร์เปลี่ยนนะครับหรือว่าเป่าลมนะครับเวลามีฝุ่นนะครับจริงๆเวลาเราเทจริงๆเราไม่ได้เทตรงนั้นนะครับเราเทตรงนี้ข้างล่างนะครับ
ได้ ใช่ ข้างล่างครับข้างล่างใช่
เราจะกด ตัวนี้นะครับมันจะเปิดเดี๋ยวฝุ่นมันหกออกมาเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ครับ ตัวนี้ครับมันจะเปิดแล้วก็เทฝุ่นได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับชุดฟิลเตอร์นะครับ
ก็ ง่าย
ง่ายนะครับ
สะดวก แล้วก็ไว
ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็น M12 FVCL นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นแบบ M12 ข้างในนะครับผม
ครับผม
ก็
เปิดมา
เปิดมาข้างในนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็จะมี ข้างในเราจะเจอสายนะครับ ตัวสายนะครับ สำหรับประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็หัวแปรงต่างๆนะครับแล้วก็มีแบตนะครับตัวนี้จะใช้แบต 12 แอมป์นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่2ถึง6แอมป์เลยนะครับผม
ข้อหนึ่งที่สังเกตได้นะครับสายตัวนี้นะครับรุ่น N12 นะก็มันจะเล็กกว่าตัวนู้นนะเมื่อกี้ที่ผ่านมา
เล็กกว่าตัวที่ผ่านมาแล้วก็สั้น
เล็กกว่า
ความยาวไม่ต่างกันนะครับ
ใช่ความยาวก็
มาตรฐานจะอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับแต่ลูกค้าบางท่านบอกผมลองต่อแล้วต่อไม่ได้
ใช่
เกิดอะไรขึ้น ผมก็จะลองต่อให้ดูนะครับอ้าวต่อไม่ได้จริงๆครับผม ตอนนี้ต่อไม่ได้จริงๆครับ
ใช่ครับ ปกตินะครับหัวนะครับเครื่องดูดฝุ่นตัว M2 นะครับ หรือว่า M18 ครับที่เป็นตัวเหลี่ยมนะจะมาพร้อมอย่างนี้นะครับ จริงๆนะครับถ้าเราไปใส่ไปเลยนะครับมันก็จะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่นะครับข้อดีของเครื่องดูดฝุ่นนะของ Milwaukee เกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกตัวนะครับมันมีอะแดปเตอร์ที่ต่อกับเครื่องมือ ได้นะครับทุกรุ่นนะครับที่เป็นตัวท่ออย่างนี้นะครับคือ เราหมุนเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้ พี่วุฒิก็ต่อเครื่องดูดฝุ่นครับผม
ก็ตัวนี้ก็ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ
ต่อไปปุ๊บ
ครับ แล้วก็เป็นตัวล็อก
ใช่ครับ
ครับเสร็จแล้วก็อีกปลายสายด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ปิดตัวเครื่องลงก่อนนะครับ
ปิดก่อน
ฝั่งนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับต่อสายดูดฝุ่นเข้าเครื่องนะครับเราก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ
หมุน
ตัวนี้นะครับก็เป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น
รุ่นอะไรพี่
M18 VC-2 นะครับตัวนี้นะครับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็คือ ก็สเปคเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันในระดับแต่แล้วที่ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับในความต้องการนะครับ
อืม
ว่าเป็นยังไงว่าชอบตัวไหนเป็นยังไงนะครับ ก็ลูกค้าที่มี
อืม
ตัวนี้อยู่ วันนี้เราก็จะมาทำให้ดูนะครับว่ามันต่อยังไงเหมือนกันครับ
ใช่ การทำงานก็เหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับการทำงานก็เวลาเราดูด
ก็ ครับ
มันก็อยู่ในนี้
ครับ
อันนี้คือเวลาเราดูดพี่ก็ต่ออย่างนี้เอา
เหมือนกันครับก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้แถมมาให้เหมือนกันนะครับ คือต่อเหมือนกันเลยครับกับรุ่นที่แล้วนะครับ
อืม
ก็คือหมุนตัวนี้ออก
ใช่
เหมือนเดิมนะครับ ก็มันสามารถหมุนได้เลยเหมือนเกลียวทั่วไปนะครับ นะครับ เห็นว่าลูกศรเขาจะบอกได้ครับมันสามารถหมุนได้ เราหมุนมันออกมาปุ๊บแล้วก็
เปลี่ยน
เปลี่ยนหัวตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ นะครับ
แล้วก็
แล้วก็เหมือนเดิมครับ
พร้อมการใช้งานแล้วครับ
พร้อมที่จะใช้งานเสียบเข้าไปได้เหมือนเดิมครับ
ปึ๊บ
ปึ๊บล็อกนะครับ
ล็อกแล้วจบเลยครับ
จบครับก็การใช้งานเหมือนกันกับตัวนั้นนะครับลูกทรงเหลี่ยมนะครับ
แล้วก็เหมือนกันเพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับความแตกต่างกับรุ่นตัว M12 นะครับกับ M18 ที่ผ่านมาเนอะก็คือตัวนี้นะครับมันปรับโหมดนะครับได้เบอร์เดียวนะครับก็คือเบอร์ 1นะครับก็คือมาตรฐานและความแรงของมัน
เบอร์หนึ่ง
มาตรฐานและความแรงของมันนะครับก็ การทำงานนะครับเหมือนกับตัว M12 ที่ผ่านมานะครับดูดน้ำนะครับก็ได้นะครับหรือว่าจะเป่าก็ได้นะครับ ดูดฝุ่นได้หมดเลยครับดูดเศษเหล็กนะครับได้หมดเลยนะครับแต่อัตราแรงลมนะครับก็ จะเบากว่าตัว M12 ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มีเบอร์เดียว
ครับมีเบอร์เดียวครับ
นะครับ แต่ส่วนไส้กรองนะครับก็ใช้ตัวไส้กรองเดียวกัน
ใช้กองเดียวกันใช้ร่วมกันได้เหมือนเดิม
ใช่
ก็มาต่อกันนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่อยู่ในดวงใจของหลายๆคนที่มีแพ็คเอาท์นะครับก็เป็นรุ่น
ครับผม
M18 FPOVCL0 นะครับผม
ใช่ครับรุ่นนี้มันดียังไงพี่
รุ่นนี้นะครับสามารถ เอาหลักๆของเขากันนะครับจากภายนอกดูข้างล่างนะครับ
ครับ อืม
ก็ กับข้างบนนะครับ
อืม
เป็นฟีเจอร์ที่เอามาใช้สำหรับแพ็คเอาท์
ไว้ต่อ
สามารถไว้ต่อกับกล่องแพ็คเอาท์สำหรับท่านที่มีแพ็คเอาท์นะครับ แต่หากไม่มีก็ยังหิ้วไปได้นะครับ เป็นเหมือนกระติกน้ำนะครับผม
ถึงว่ามันเป็นรุ่นในดวงใจ
เป็นรุ่นหนึ่งในดวงใจของหลายๆคน
คือมันต่อไปเอาได้นะ
ครับ มันสะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็ ชื่อว่าแพ็คเอาท์นะครับ คือการกระแทกอยู่แล้วนะครับ
แต่ที่ผมมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ การเก็บสายนะครับ การเก็บสายของตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ครับ ดีมากเลยนะครับ เห็นไหมจะเก็บ
คือเก็บด้านข้าง
เนี่ยด้านข้างนะครับ ไม่ต้อง ม้วนเข้าไปข้างในนะครับ ที่เหมือนรุ่นที่ผ่านมานะครับ
ความพิเศษนะครับ
ส่วน
ตัวเหลี่ยมนะตัวเหลี่ยมทุกตัวนะครับก็จะมีช่องให้เก็บอุปกรณ์
ใช่ ครับ
ซ่อนไว้อยู่นะครับ
ส่วนเบอร์นะครับ ตัวนี้นะครับปรับได้นะครับ การดูดหรือการเป่าครับ อัตราแรงลมนะครับ2โหมดเลยพี่
อือฮึ
มีเบอร์1กับเบอร์2นะครับ หรือว่าดูดธรรมดากับดูดด้วยความแรงดีกว่านะ ข้างในมีอะไรบ้างดีกว่า
ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีหัวแปรงมาเหมือนเดิมนะครับผม แถมมาให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับหัวแปรงที่ต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
สังเกตนะครับเครื่องดูดฝุ่นของ Milwaukee ครับจะมีหัวแบบนี้นะครับกับแบบนี้นะครับให้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้เหมาะนะครับ ดูดกับตามซอกตู้พี่นะ
ครับ
ตามซอกต่างๆ
ตามซอกตามซอยนะครับ
ครับ ตัวนี้จะสังเกตว่าจะมีให้หมดทุกรุ่นเลยนะของ Milwaukee
ครับ เป็นมาตรฐานนะครับของเครื่องดูดฝุ่นจะมีมาให้
ใช่ และที่สำคัญคือ Milwaukee ครับขาดไม่ได้เลยครับใจความสำคัญนะครับของเครื่องดูดฝุ่นเลยจะมีอะแดปเตอร์ที่ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้นะดูดได้หมดเลยครับไม่ต้องหาซื้อแล้ว
ครับเป็น ต่อได้กับเครื่องมือตัวอื่นนะครับ ซึ่งหัวตัวนี้ยังสามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นของ Milwaukee ที่ใช้กับตัว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้กับตัวของสว่านโรตารี่ก็สามารถต่อตัวนี้ได้นะครับ หรือว่า ใดๆของ Milwaukee
ใช่
มันจะสามารถ connect ได้หมดเลยนะครับ ในตระกูลนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็เช่นเดิมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับว่า มันต่อยังไงครับ
การต่อไง
เพราะว่ามันเครื่องเหลี่ยมเราเนี่ยต่อเหมือนกันนะครับ คือเปลี่ยนอะแดปเตอร์ตัวจากหัวนี้นะครับ มาเป็นหัวนี้
ครับ ครับ
มันก็จะสามารถต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ
คราวนี้
connect ได้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ก็ถือว่าน้ำเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ดูด ทั้งดูดน้ำดูดอะไรได้เหมือนนี้ผ่านมาเนอะ
เหมือนที่ผ่านมาครับ
ใช่เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไว้ว่าตัวกรองครับก็ใช้ตัวกรองเดียวกันนะครับ
ก็เนี่ยครับ ตัวกรองอันเดียวกันเลยนะครับ ในตระกูลของ Milwaukee ตัวกรองจะเป็นตัวเดียวกันหมด ตัวนี้ก็เช่นกันดูดน้ำดูดฝุ่นได้
ถ้า ใช่ คือถ้าเราจะไลฟ์ถ้าเราจะทำงานเสร็จนะครับเมื่อไหร่ครับผมว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือมันเป็นสินค้าที่ เอาไว้ตั้งโชว์ได้ในบ้าน
ถูกต้องครับ
เอาไว้ตกแต่งในบ้านได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไปคือมันตั้งให้ความสวยงามได้นะพี่นะวางไว้บนตู้หรือวางไว้ข้างๆนะครับมันก็สวยงามแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า
ครับ
ตัวแท่นเลื่อยของเราเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์
สรุปครับ
เครื่องดูดฝุ่นของ Milwaukee ตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือต้อง4ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะได้คำตอบดีๆสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะครับถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับ
ครับ
ก็ ทักมาที่เพจเราด้านล่างติดต่อมาได้เลยนะครับผมกับผมวุฒิช่างหรือ
ติดต่อ ใช่ ครับ ครับผมนะครับมีนนะครับช่างแก้ครับ
พร้อมที่จะไปหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ
ใช่ ก่อนจะไปดีกว่าพี่ผมมีคำคมอีกคำคมหนึ่งดีกว่าก่อนจะไปนะครับผมมีคำคมนะครับทิ้งท้ายนะครับหนาวนี้กอดใครครับหนาวไหมกอดกัน
ก่อนจะไปฝาก ครับ ไอ้หนาวนี้ก่อไฟแล้วเอาไก่มาย่าง
อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ครับผม
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ